ยินดีต้อนรับนะคะกับเพจแป้งสามป๋องซาวชิลลี่เองค่ะพี่ชาวี มอแมนละล่ะค่อยเป็นตัวของตัวเองดีกว่าเอาไอ้สู้ <laughs> ยินดีต้อนรับเด้อหมอ เจ้าอยู่ในช่องของข้อยในคลิปแรกเลยแป้งสามป๋องซาว CH ย่อมาจากอะไรนั่นละ Channel มาเร็วภาษาอังกฤษไว้สวยยายจันเพื่อนสอนข้อยมา เรานะคะวันนี้เราจะมาเริ่มกับคำถาม คิว แอนด์ เอ Question and Ask อ่านั่นละ มาที่หลักคำถามน่ะข้อยต้องไปหยิบเองใช่ไหมนั่นละใช่แล้วล่ะมาเริ่มกันในคำถามแรกของวันนี้นะ ข้อยดีดไม่ดังว่ะเอาไหม ไม่ดังคือเก่าช่างมันเถอะพี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ <laughs> พี่ปอม <laughs> ข้อยจกคำให้ดูเลยเป็นผู้หญิงนะคะแบบหวานๆก็มีนะ เอาดีดไม่ดังอีกแล้วเออนั่นละ พี่สูงเท่าไหร่ครับชอบอะไรเป็นพิเศษแล้วทำไมต้องชื่อหน่วยผักเหรอครับเพื่อนว่าอาสูงร้อยหกสิบห้านะจ๊ะมาตรฐานเลยชอบกินอะไรเป็นพิเศษบ่ค่อยชอบกินผักอะไรก็ได้ผักอะไรค่อยก็กินได้เบิดแล้วก็ถามว่าทำไมต้องชื่อหน่วยผักก็ค่อยชอบกินผักไงและทีนี้ค่อยเลยว่าเอ้าอะไรที่มันเกี่ยวกับผักวะค่อยเลยไป
Okay.
search ใน Google อ๋อมันมีคำว่าอาชีพผักนี่มันมีหัวหน้าหน่วยผักก็เลยก๊อปเข้ามาง่ายๆเลยไม่ได้ขอแค่นั้นล่ะพี่แป้งคะอยากถามว่าพี่แป้งมีแฟนแล้วหรือยังแล้วชอบคนแบบไหนพี่อยากจะบอกว่าพี่เคยมีนะชอบคนแบบไหนเหรอค่อยแบบว่าแบบไหนก็ได้ไปเอาแบบว่าช่วยเหลือกันได้นั่นแหละอยู่กันไปแบบไม่ทะเลาะเบาะแว้งมันเป็นตาเป็นยายกันไปเลยอะไรอย่างนี้นะคอย support กันได้ไม่ใช่มาแบบว่าให้เราทำหรือว่าให้แต่เขาทำอะไรอย่างนี้นะก็อยู่กันช่วยเหลือกันไปนั่นแหละหน้าตาแบบไหนก็ก็คิดอยู่ละก็คิดอยู่ละถ้าจะพูดจริงๆก็ก็ต้องมองกันนิดนึงไม่ใช่ว่าแบบว่าพี่เสกโลโซมาเลยอย่างนี้มันเอ้ยไม่อย่าไปพูดถึงเขาเนาะแค่ไม่ชอบแนวนั้นแนวแบบว่าผมยาวเฉยๆ
Okay.
อ่าคุณอันนี้บอกว่าชอบผู้ชายผิวแทนหรือผิวสองสีไหมครับก็จะบอกว่าจะสีไหนนะมันก็จริงๆค่อยไม่ชอบคนแบบหน้าตาดีเลยเด้ค่อยว่ามันมันยากไหมมันค่อยไม่ชอบเวลาไปกับเขาแล้วค่อยเหมือนเป็นเป็นคนใช้แหมค่อยไม่ชอบค่อยอยากแบบว่าโอ้ยดูแบบว่าโอ้ยเป็นเจ้าหญิงอย่างนี้นะไม่ก็เป็นคุณนายอย่างนี้นะจริงๆไม่ได้อะไรมากมายหรอกเรื่องเรื่องหน้าตาเรื่องอะไรแต่ก็นิดนึงไปเอา เออ คำถามแบบ Exclusive ว้าแล้วมีแฟนเป็นผู้หญิงมากี่คน แล้วเคยมีแฟนเป็นผู้ชายบ้างไหมครับ อืม มีแฟนเป็นผู้หญิงมาแล้วกี่คนบ่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ประมาณสี่ห้ามั้งถ้าถ้าแบบ จึ๊กเฉยๆเฉยๆก็ไม่นับซะเนาะ เออ แต่ถ้าเป็นผู้ชายมาแล้ว คนเดียวแต่ไม่รู้ว่าผู้ชายแท้หรือเปล่า เออโอ้ยอย่าไปพูดถึงเขาถอนเนาะ โอเคค่ะ มีแค่คนเดียวค่ะผู้ชายนะ มาต่อกันที่คำถามก็อยากเห็นหน้าคนถามจริงๆเว้ย มีเซ็กครั้งแรกตอนอายุที่เท่าไหร่และที่ไหน ตอนนั้นค่อยประมาณมสี่เว้ยสูครั้งแรกตอนนั้นที่สนามหญ้าที่โรงเรียนวันกีฬาสีนั่นล่ะค่อยไปโจกเข้าไปเลย <laughs> ค่อยไปอันนี้เขาเนี่ยเขาไม่ได้มาอันนี้ค่อยเด้ช่วงนั้นน่ะนั่นแหละครั้งแรกของค่อยคำถามแบบยาวค่อยขี้ค้านอ่านจังเลย
Okay.
แต่ต้องอ่านเด้อ เอาน้องแป้งนิยามตัวเองหน่อยครับว่าตัวตนเป็นคนยังไงนิสัยไงเอาทีละคำถามเนาะ ตัวตนจริงๆเป็นคนเดอเดอเดียวจริงไม่ค่อยรู้เรื่องเป็นแบบก็งงคือกันว่าบริษัทนะ <laughs> เขาจ้างค่อยไปเฮ็ดงานได้ยังไงเว้ยเขาก็บอกว่าเพราะว่าเขาเขาเขาพูดเด้อเขาพูดว่าที่ชอบเพราะว่าเรานะดูแบบว่าดูไม่ไม่เหลี่ยมนะแม่ก็เลียวแบบนี้เนาะก็ไม่เหลี่ยมแล้วไม่ใช่ถ้านิสัยจริงๆบอก ค่อยเป็นคนเด็กบ้านนอกเนาะเขาก็จะแบบว่าเป็นคนจริงใจใครใครมาเนี่ยค่อยจริงใจกับโลดเดจะไม่จริงใจกับค่อยหรือจริงใจหรืออะไรค่อยก็จริงใจกับแม่มันโลดเพราะว่าค่อยคิดว่าการที่แบบว่าเราเราเหมือนให้ความจริงใจเนี่ยยังไงมันก็ดีกว่าแบบว่าใส่หน้ากากเว้ยสูค่อยถึงว่าโดนเอาเขาเอาเปรียบบ่อยนี่แหละถือซะว่าเป็นบทเรียนพูดไปแล้วน้ำตาจะไหลว่ะเปลี่ยนคำถามดีกว่าทำยังไงให้ entertain คนดูได้ทุกวันจนครบสี่ชั่วโมงโดยไม่เหนื่อยครับกินท่อมใช่ไหมอีอีเอสั้น <laughs> ใช่ค่ะอย่าบ้าเหรอเอา entertain ยังไงให้ได้สี่ชั่วโมงวะค่อยก็ไม่รู้ค่อยก็พูดไปเรื่อยปกติค่อยก็เป็นอย่างนี้แหละพูดไปเรื่อยมันเหงาไหมทั้งวันไม่ได้คุยกับใครพอมามันก็ถือว่าน้อยเด้ทั้งวันไม่คุยกับใครมาคุยกับซุมเจ้าแค่สี่ชั่วโมงนี่ค่อยก็มีพลังแล้วมันคุยก็แบบคุยกันไปคุยกันมาแล้วมันก็สนุกดีมันก็ไปได้เรื่อยๆเป้าหมายในชีวิตที่อยากทำในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป้าหมายเหรอค่อยอยากเป็นรอยยิ้มให้ทุกคนโอ้ยอย่ามาตอแหล <laughs> ไม่เอาจริงๆค่อยอยากเป็นแบบว่าทำอะไรให้คนคนดูแล้วเขารู้สึกว่าค่อยมีประโยชน์ได้บ้างแบบว่าหัวได้บ้างหรือว่าเหนื่อยๆมาแล้วก็แบบว่าเอ้ยมาดูน้องดีกว่าเว้ยมันก็ได้คลายเครียดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเครียดกว่าเดิม ทำอะไรมาก่อนหน้านี้ครับ น้องเป็น detail ยานะคะของบริษัทยาแห่งหนึ่งที่กรุงเทพเด้อแต่ว่าน้องทำเจ็ดจังหวัดอีสานบนเป็นผู้แทนยาเป็นเซลล์นี่ล่ะว่ากันง่ายๆแรกๆอะอยู่อีกบริษัทหนึ่งขายที่โรงพยาบาลเด้อค่อยนี่ล่ะเคยทำงานเป็นผู้เป็นคนกับเขาคือกันเด้อแล้วก็มา stream เกมแล้วก็มาเป็นลูกจ้างร้านเนจันนี่แหละ คำถามต่อไปนะคะชอบวันพีซมากี่ปีแล้วครับถ้าเป็นตัวละครในวันพีซจะเป็นตัวละครตัวไหนอ๋อข้อยชอบวันพีซมาตั้งแต่สมัยเรียนปีปีสามปีสี่นี่แหละผู้สาวเก่าเพื่อนเอาให้ข้อยดูข้อยก็เลยติดเว้ยถ้าถามว่าชอบตัวละครตัวไหนข้อยชอบในความเป็นเป็นนิสัยมันอะข้อยชอบเอสแต่ถ้าข้อยชอบภาพลักษณ์มันนมใหญ่บะเลิกเกิกอะไรอย่างงี้นะข้อยชอบนามิเว้ยเอ้ยมองแล้วเพลินตา นั่นล่ะ มีคนสงสัยนะคะว่าแป้งสามป๋องซาวแปลว่าอะไรครับตอนนั้นข้อยนะไปเดินตลาดเว้ยแล้วเห็นเขาขายกางเกงในสามหยุมซาวข้อยก็เลยว่าโอ้ยข้อยตั้งชื่ออะไรดีว่าเพจข้อยนี่ข้อยเลยว่าโอ้ยข้อยเป็นแป้งเนาะข้อยก็เลยว่าเออแป้งสามกระป๋องยี่สิบบาทก็เลยกลายเป็นย่อๆว่าแป้งสามป๋องซาวและทีนี้น่ะวันหนึ่งข้อยก็คิดเด้โอ้ยข้อยเปลี่ยนก่อนนะเปลี่ยนบ่ได้เว้ยสูข้อยก็เลยต้องใช้มันเว้ย
Okay.
นั่นละจบมากับคำถามต่อไปนะคุณโกโบลีตอนเจ้า stream เกมเจ้ารู้สึกจังได ข้อยรู้สึกว่าตอนแรกข้อยก็นอยๆได้สูเวลาแบบบางทีไปเจอเรื่องอะไรมาอย่างเงี้ยเนาะนอยๆแล้วแบบโอ้ยจะ stream ได้ไหมวะอยากแบบทำให้คนยิ้มแบบสนุกอะไรเงี้ยพอข้อยเข้าไป stream ปุ๊บนั่นละตุ้มเจ้ากวนส้นตีนข้อยมาโอ้โหผมนี่ไฟต่อเลยนะคะก็สนุกดีพี่ก็แบบมันเหมือนมันได้คุยกับเพื่อนอะกวนส้นตีนกันแล้วก็แบบให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยความเครียดความอะไรที่แบบเคยนอยมาเนี่ยมันหายไปเลยเด้แล้วพอได้คุยได้รู้จักมันเหมือนเราสนิทกันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเป็นพี่น้องนะหนูแบบหนูไม่เก่งโอ๊ยจะทำได้ไหมวะแบบกลัวแบบคุยแล้วก็แบบเก่งอย่างเงี้ยแล้วเราจะคุยแล้วจะมีใครมาคุยได้ไหมสุดท้ายแล้วเออวันหนึ่งพอขึ้นไปปุ๊บทุกวันนี้บอกเลยว่าชอบอยาก stream เพราะว่ามันไม่เหงาบางทีหนูอยู่คนเดียวหนูอยากระบายอะไรเงี้ยได้ระบายลงในการเล่นเกมด้วยการแบบได้คุยกับพวกพี่ๆด้วยมันก็ทำให้แบบหายเหงาหายเครียด นั่นแหละ มากับคำถามต่อไปนะครับ cast เกมมาโดนแล้วไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะหนึ่งธันวาแม่นตั้งแต่งานทุ่งเปิดจนถึงปัจจุบันนี่ล่ะจะติดตามกันได้เด้อช่องแป้งสามป๋องซาวทุกวันเวลาสามทุ่มมาตรงเวลาตลอดเลยนะบางวันก็เกือบสี่ทุ่มเจ้าก็รอกันหน่อยนะข้อยงานหลายต้องไปขายของร้านยายจันน่ะ
Okay.
<laughs> อ้าวโอ้ยอันนั้นฟ้งเลยเว้ยที่ดังฟ้งเลยอ่านคำถามคุณพี่ณธรเข้าไปนะคะถามว่าแกมีปัญหาอะไรกับยายจันมันวะเปลี่ยนกิจการแม่งทุกวันโอ้ยเจ้าก็จริงจังกับข้อยเนาะสูก็ยายจันเพื่อนทำอะไรก็เจ๊งแหมมันไม่ได้เป็นที่หนูเป็นที่เพิ่นดวงเพิ่นไม่ดีแต่หนูนี่แบบเป็นพรีเซนเตอร์ให้เพิ่นเฉยๆนั่นละอยากทราบว่าพี่เริ่มเล่น อาร์ โอ วี ตั้งแต่ตอนไหนครับ แล้วถนัดตำแหน่งอะไรมากที่สุด ข้อยเริ่มเล่น อาร์ โอ วี เนอะตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วล่ะ ตอนแรกเริ่มเล่นจาก support ต่อมาซับน้ำตาตัวเองไปเล่นป่าไปสุดไม่เกี่ยวหรอกข้อยอยากเล่นเฉยๆ เออไปเล่นป่าเพราะว่าอันนี้ค่ะข้อยอยากแบกลูกเรือให้ได้ข้อยอยากเป็นสตรีมเมอร์ที่แบบแบกคนดูได้นั่นนะนั่นคือความฝันของข้อยเลยนะซู มาถึงคำถามของพี่อันปัญญาวัฒน์นะคะ ขออนุญาตใช้ชื่อเด้อเพราะเจ้าพิมพ์ยาวเหลือเกินนางมาไม่ได้อยากถามอะไรเยอะ แต่อยากให้ผลิตคลิปหลายๆแนวครับ เช่นไปกินของอร่อย ไปเที่ยวรีวิวร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใส่ใจใส่ความเป็นตัวเองลงไป เป็นความสนุกอยู่แล้วผมว่าคลิปน่าจะออกมาน่ารักนะครับ น่าติดตามมากครับอ๋อน้องจะบอกว่าน้องไม่มีงบค่ะคุณพี่ ให้คุณน้องไปกินข้าว ไปเดินเที่ยวท่องเที่ยว น้องไม่มีกล้อง ไม่มีรถ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีงบเลยตอนนี้ ขออนุญาตเก็บทุนก่อนเด้อกับร้านยายจัน คุณพงคอนนะคะ เพิ่งติดตามขอถามอะไรหน่อยทำไมถึงขาวครับ โอ้ยเอาจริงๆนะข้อยนี่เป็นแบบว่าครึ่งยวนไทยนั่นแหละแล้วข้อยไม่ออกไปไหนเลยสูแล้วข้อยจะบอกว่าเมื่อก่อนนะตอนสมัยมัธยมนะข้อยเคยใช้ครีมอะไรนี่แหละตัวหนึ่งข้อยจำไม่ได้เว้ยแต่มันนานแล้วเด้สมัยนั้นน่ะคือแหล่เอ็นเอ็นมากเลยสมัยนั้นแบบเล่นกีฬาแหมแล้วก็แบบตากแดดแว้นมอไซค์อย่างนี้นะเออแล้วก็เลยแบบว่าพอหลังจากนั้นบำรุงตัวเองแล้วก็ช่วงขึ้นมหาลัยก็เริ่มแล้วไม่ออกแดดไม่อะไรแล้วอยู่กลางวันมันกลางคืนนะฮะจนถึงปัจจุบันนี่แหละน้องเขาบอกว่าอยากทราบว่าทำหน้าอกไหมคะแล้วก็ติดตามมานานแล้วดอแต่ตอนแต่ก่อนเห็นแมนแมนเดี๋ยวนี้น่ารักขึ้นมาก ถ้าค่อยจะบอกว่าอุ้ยไม่ได้ทำนะคะ อันนี้ธรรมชาติมันก็ตอแล้วไอ้สัวก็ทำนั่นละเออแต่ว่าข้อยทำไมถึงทำเพราะว่าข้อยแบบอยากอันคอสเพลย์นะข้อยชอบคอสเพลย์มาตั้งแต่สมัยผมสั้นแล้วสมัยก่อนข้อยเลียนแบบพี่จีดากอนด้วยสูข้อยอินในในการเป็นเป็นแบบก๊อปเขานั่นน่ะทีนี้ข้อยก็ว่าข้อยดูการ์ตูนวันพีซข้อยติดการ์ตูนวันพีซข้อยก็เลยแบบว่าอยากเป็นเหมือนนามิถ้าเป็นนามิมันก็ต้องมาลักกักเว้ยข้อยก็เลยว่าโอ้ยข้อยไปจัดสักหน่อยแน่นะเออแต่ถ้าตอนไหนข้อยข้อยข้อยอยากคอสเป็นเอสใช่ไหมข้อยก็ไปถอดทิ้มแค่นั้นแหละเอ้ยไปทำอะไรมาบ้างหมอไหนคะแนะนำหน่อยสวยมากว่าสั้นจะตามไปทำ พี เอส แนะนำดูแลผิวและสกินแคร์ด้วยค่ะก็ไปทำอะไรมาบ้างบอกข้อยจะใช่ให้ใช่ให้เจ้าเนี่ยไปย้อนดูรูปสมัยข้อยเป็นเป็นแบบผมสั้นนะข้อยยังไม่ทำอะไรนั้นนะยังไม่ทำอะไรเริ่มมาตอนนั้นน่ะคือดัดฟันก่อนหน้าข้อยเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาก็ดีขึ้นอยู่แล้วก็หลังจากนั้นมาอยากเหมือนพี่จีเว้ยสดิ้งอยากไปเสริมจมูกว่าสั้นแต่ทีนี้หมอเพื่อนเหมือนรู้แก้วอะเฮ้ยเจ้าอย่าเสริมแบบทรงผู้ชายซะให้เสริมแบบเล็กๆเพื่อนเลยว่างั้นนะแล้วก็ทำอะไรทำทำตาของคุณพี่ขาทำตาเลยข้อยทำที่ข้อยไม่บอกหรอกเดี๋ยวเขาได้ตังค์ จริงๆตาสองชั้นนะข้อยทำแล้วล่ะแต่มันบอกงามตาสองชั้นมันแบบกลายเป็นสามสี่ชั้นเว้ยข้อยไม่อยากรีวิวให้มันไม่งามอีหลีส่วนแล้วข้อยก็ไปตัดละอะไรวะหางตาแต่ตรงนี้ข้อยไม่บอกว่าที่ไหนไงให้ inbox เอาเองข้อยไม่อยากโฆษณาให้เขาย่านเขาได้ลืนแล้วก็ก็มีโบท็อกบ้างนิดหน่อยเนาะข้อยไม่อยากทำเยอะหรอกข้อยเสียดายตังค์เลยสูแล้วก็ทำหน้าอกนี่ล่ะสืบเนื่องมาจากอยากให้มันดูเป็นแบบว่าเป็นการ์ตูนอย่างเงี้ยนะแม่อยากเป็นเหมือนนามิมันว่าแต่ถ้าตอนไหนข้อยอยากคอสเป็นลูฟี่อย่างเงี้ยข้อยก็จะไปเย็บตาให้มันเหลือชั้นเดียวอยู่ละ
Okay.
ก็ทำแค่นั้นแหละคุณพี่แล้วก็จัดฟันเนี่ยค่อยจัดฟันแต่ว่าค่อยไม่ได้ไปขัดหาอะไรเลยมันก็เหลืองๆหน่อยได้ตอนนี้ <laughs> หาแนะนำค่อยหน่อยว่าไปทำที่ไหนดีเว้ยค่อยจะบอกซุมเจ้าด้วยว่าเวลาทำศัลยกรรมน่ะอย่าทำให้มันเบ้ออย่าทำให้มันแบบร้ายแบบตาสองชั้นก็แม่มึงแบบปานเอาอะไรมามาวางนะแม่ให้มันนิดเดียวพอตาสองชั้นอะไรเงี้ยทำอย่างละนิดจมูกก็ทำแบบไม่ต้องโด่งให้มันพอแบบมีสันกับเขาบ้างแค่นั้นล่ะเออทำนิดๆอย่าไปทำหลายทำอย่างละนิดอย่างละนิดนั่นละมันจะงามนะมันจะเหมือนหน้ามันจะดูปลอมนะแต่ว่าค่อยตอนนี้หน้าค่อยปลอมไหม <laughs> ค่อยไม่ได้ทำหลายหรอกมันปลอมเพราะค่อยแต่งหน้าชูต่อไปนะคะอยากถามว่ามีความสุขไหมครับเวลาได้อ่านแชทของลูกเรือแล้วสบายดีเหมือนตอนไลฟ์สดไหมครับอันสบายดีเหมือนตอนไลฟ์สดนี่คืออะไรคืออะไรก่อนค่อยจะตอบอันนี้เด้อมีความสุขไหมครับก็จะบอกเลยว่าเวลาค่อยเครียดนี่เออเวลาหนูเครียดเนี่ยแล้วหนูไปอ่านเวลาหนูแบบเงาเงาแบบเศร้าๆนะหนูไปอ่านคำตอบค่ะเออหนูไปตั้ง status แล้วแบบมีลูกเรือมาเม้นมาอะไรเงี้ยเอาจริงไหมมันมีทั้งหัวทั้งไห้ได้สลับกันไปค่อยปานเป็นไบโพล่าไว้สูเอาจริงมีความสุขนะคะเพราะว่าแบบอยู่คนเดียวแหมบางทีมันเครียดระบายอะไรลงไปไงแล้วมีคนมาแบบ เว้ยเมื่อกี้มันก็แบบก๊อกก๊อกก๊อกเลยเมื่อกี้มีคนลืมของที่ห้องสตูเว้ยค่อยเช่าห้องเขาได้นี่ค่อยลงทุนเนอะสูอันเขาบอกว่ามีความสุขไหมเนาะต่อก็มีความสุขอะคุณพี่เราไม่คิดว่าวันหนึ่งอะอย่างแบบเด็กบ้านนอกอย่างเราอันพูดแล้วจะร้องไห้เซซู
Okay.
เอ้าเดี๋ยวเด้อเด็กบ้านนอกอย่างเรานี่ จะมีคนมาแบบ เอ้า มาคอย support อย่างนี้น่ะ แล้วก็แบบโตมาได้ขนาดนี้เพราะซุมเจ้าเลยเด้เจ้าขอบค่อยขอบคุณหลายๆเด้เอ้า จบคลิปแสงเบิดพอดีเว้ยเขามาเรียกแล้วก็อยากจะบอกเจ้าว่าถึงไม่มีใครถามก็อยากบอกว่าข้อยชื่อสุการดาคองยุทธเด้อชื่อเล่นชื่อแป้งนะคะเป็นผู้หญิงทั้งแท่งไว้สูเออเป็นผู้หญิงสมัยก่อนก็อาจจะผมสั้นเพราะว่าอินในตัวละครที่อยากจะคอสเพลย์ ก็ไม่มีอะไรค่ะก็อยากจะฝากเพจนะคะแป้งสามป๋องซาวอยากให้ทุกคนไปติดตามร่วมสนุกกันในทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณนะคะเป็นเป็นคลิปแรกของหนูในช่อง YouTube เด้อยังไงถ้าอยากร่วมสนุกไปที่เพจได้ทุกวันเวลาตามที่บอกสามทุ่มเป็นต้นไปมาร่วมกันคุยร่วมเล่นเกมอยากกวนตีนอย่างค่อยก็กวนได้ <laughs> โอเค ขอบคุณมากๆนะคะที่ดูจนจบเด้อ บ๊ายบาย